สวัสดีทุกคนทุกท่านนะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft แบบไม่มีไอริวซึ่งทำไมผมถึงไม่อัพคลิปเพราะว่า ซีรีส์นี้ก็ยังไม่หายไปไหนครับเพราะว่าผมไปเล่นหลังไมค์มานะครับแล้วเราก็ไปขุดเพชรนะแล้วจากนั้นเราก็ได้เพชรมานะแล้วจากนั้นเราก็ตามหา biome Enderman ในนรกนะครับแล้วเราก็เจอ biome Enderman เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเออวะแล้วคลิปนี้มันไม่ใช่คลิป100วันนี่หว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสวัสดีทุกคนทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Bedrock Edition นะฮะแล้วไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเสียงที่อัดกับเมื่อกี้กับตอนนี้มันไม่เหมือนกันเพราะว่าย้ายห้องนะฮะมันก็เลยเสียงก็เลยแตกต่างกันนะฮะคือแล้วก็อัดคนละวันกันด้วยวันนี้ผมก็จะมาล่า Blaze Rod นะเพื่อจะทำ Ender Eye นะครับแล้วมันต้องใช้ Ender Eye ประมาณ25อันตอนนี้ผมมี Ender Pearl ประมาณ25อันนะฮะ part นี้เราจะไปตามล่า Blaze Rod กันนะฮะมันโหลดโวยังไม่เสร็จเลยโอเค โคตรช้าโอเคเราก็ต้องเตรียมของไปก่อนนะฮะอย่างแรกคือเราก็ต้อง craft ชุดเกราะกันให้มีชุดเกราะเราตายได้นะฮะแล้วเราก็ craft ชุดเกราะเหล็กเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเราจะมาไปนรกกันซึ่งเราจะไปจะพูดซึ่งอะไรอย่างไหนวะจากที่ผมไปเล่นหลังไมค์มาผมก็เจอไอ้ปราสาทนะ ไม่รู้ว่ามันจะมี Blaze Rod หรือเปล่าผมว่าผมเก็บ Ender Pearl ไว้ดีกว่ามั้งนี่เก็บไว้ช่องนี้ดีกว่าเผื่อแบบมือบอลอะไรเงี้ย เผื่อแบบเผลอไปกด Ender Pearl ไงก็เสีย Ender Pearl ฟรีไปหนึ่งอันเลยปึ๊บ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 โอเคตอนนี้เราก็ถึงปราสาทละผมไม่รู้ว่า Blaze Rod มันอยู่ตรงไหนของปราสาทวะโอ้ว้าวถึงแล้วโอ้กูเจอWither Skeleton นี่ต้อง Blaze Rod อยู่ไหนวะ นี่ไงเจอแล้วหนึ่งตัวตรงนี้ไม่เคยเข้ามาเลย ปึ๊บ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 โอเคไล่มาหนึ่งอันละ ไอชิบหาย Wither Skeleton มาเสือกอะไรครับโอ้ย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 อย่าอย่าอย่าโอ้ยติดร้อนไฟไล่ พูดมั่วหมดละโอ้โอ้โอ้ยชิบหายชิบหายไปหาที่กำบังก่อนหิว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 มีธนูแต่ไม่มีลูกธนูไม่ได้พกมาด้วยอะไรวะไม่แต่ธนูแต่ไม่มีลูกธนู เฮ้ยมันยิงเสร็จปั๊บปึ๊บ เอ้าเราได้ไปสองอันละ โลกกันได้ด้วยเฮ้ยเข้ามาดิเข้ามาเข้ามาเข้ามา come on รู้ละเริ่มรู้ trick แล้วเริ่มรู้ trick แล้วมันต้องถ้าเกิดตัวมันติดไฟแปลว่ามันกำลังปล่อยเราต้องไปฝั่งนั้นยังไงวะ โอ้ยอุ้ยไอตัวนี้มันเรียกว่าอะไรวะ Magma Cube เกือบจะเรียกสลามละ โอ้ยเฮ้ยกูติดไฟได้ไงวะเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหแม่งเอ้ยนี่กูเล่นโหมด hardcore เหรอวะ ฮะโหมด hardcore เหรอวะเนี่ย เขียนว่า easy โอ้โหเจอตรงนี้อีก นี่มันกรง spawn ยอยอโอ้โหเลือดโอ้โหเลือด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 แทบลดโอ้โห Unbreaking หมดเลยอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โห แล้วมาตอนไหนวะเนี่ยมาตอนไหนวะ คลิปนี้อาจจะดูน่าเบื่อก็ขออภัยด้วยเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิป ฟาร์ม brainrot
จบไปตอนไหนทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
กับบ้านแสนสุขของเราดีกว่า นะบ้านแสนสุขซึ่งมี อะไรไม่รู้ตั้งอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้เวลา craft Ender Eye ใช่ปะ Eye of Ender <laughs> ผมพูดผิดตลอดเลยเหรอวะ Ender Eye ก็เหมือนกันนี่หว่าก็เหมือนกันแต่ว่าเรียกคนละอย่าง ที่จริงมันก็ มันอันเดียวกันแหละแก้ตัวไม่ถูกอะ3 2 1เราได้26อันโอเคส่วน part ต่อไปนะฮะเราจะไปประตูอะไรวะมันเรียกอะไรไม่รู้อะ Stronghold เราจะไปตามหาไอ้ประตูเปิดโลกมังกรเนี่ยนะฮะเราจะไปตามหา DN กับไอ้ดิวกันนะฮะ part ต่อไปเราจะไปตามหากับไอ้ดิวกันนะฮะ โอเค part นี้ไม่มีไอ้ดิว สวัสดีทุกคนทุกท่านนะสำหรับใครที่ดูคลิปเมื่อกี้อยู่ก็ ขอคัดจังหวะสำหรับใครที่ดูคลิปอันนี้อยู่นะอันนี้ซึ่งผมกำลังพูดปิดคลิปแต่ ว่าอะไรรู้ไหมอยู่ดี ไดก็เต็มเฉยกำลังแบบจะปิดคลิปแบบสวยๆแต่ดันไดเต็มโอ้โหแม่งโอ้โหก็ถูกจังหวะมากไดเต็มโอ้โหแดงเถือกเลยใน4โอเคเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวผมเอาไอริวมานะครับ part หน้า EP หน้า เราจะเอาไอริวมาตาม Ender Dragon กันนะฮะโอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ bye โอ้เมื่อกี้โอ้โห จบแบบสวยๆอยู่แล้วโอ้โห แต่นั้นได้เต็มว่าไปดีกว่าครับ bye ตอนนี้ผมก็เนื่องจาก แล้วก็ ถ้าเกิดเราจะไป เนี่ยเก็บ จะตัวข้างบน ขอโอ้โหไม่มีไม่ให้มาครับโอ้โหไม่ให้ไม่ drop ไม่ใช่ไม่ให้หรือ ไม่ drop มา ลิ้นพันโคตรเยอะแกมี2อันนะ ส่วนเพชรมี5อัน เลย เหนื่อยหมดเลยอะมือเหนื่อยอีกแล้วกู โอ้ มาล่อกับไอ้นี่ของไร้ประโยชน์ชิบหายของไร้ประโยชน์ของไร้ประโยชน์ของไร้ประโยชน์ยกเว้นเชือกมีประโยชน์สุดละเอ้า เฮ้ยมันตีกันเองอะชิบหายมีมวยกันครับ ระหว่างสีขาวกับสีน้ำตาลนะครับโอ้โห สีน้ำขาวกับสีน้ำตาลนะครับโอ้โหกำลังสู้กันไปเลยนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงครับโอ้โหต่างคนต่างไม่ยอมกันนะครับผมตอนนี้ไม่มีใครยอมไม่มีใครยอมใครกันนะครับผมฮะใครจะชนะไป แล้วเมื่อไหร่มันจะชนะวะปล่อยให้แมงตีกันเลยเหี้ย เอ้าอ๋อตายกันแล้วโอ้โหแล้วไอ้สองตัวนี้แม่งก็ตายกันแล้วฮะ
届け遥か未来へ巡るよ君に届け手繰り寄せてこの赤い糸多分運命の人。さあ行くよ遥か宇宙へ。長い旅路の果てにちょっと刺激とか欲しいなら辛いの我慢して。